วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่นดอกไม้นะครับ นะครับ โอ้มันวิ่งอืดๆจังเลยดูหน้าตามันหน่อย ด้านหลังโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่ horse ม้า Brachiosaurus Dog สุนัข อันนี้ก็สุนัขอีกหนึ่งตัววิ่งเร็วครับสุนัขวิ่งเร็ว elephant ช้าง Bee ผึ้งโยกหัวแล้วก็วิ่งนะครับ Spider แมงมุม Zebra ม้าลาย Rat หนู โอเค บ๊ายบาย